สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีนะคะ มาเจอกับแม่น้องเกศินีก็เจออาหารง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะพาสองคนแม่ลูกพาเข้าครัวจะไปทางเหนือค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาแกงผักกาดขาวใส่หมูสามชั้น หรือเรียกว่าแกงเหนือนะคะเครื่องแกงโขลกเองหอมสมุนไพรเข้มข้นค่ะท่านผู้ชม วัตถุดิบก็มีดังต่อไปนี้รู้สึกจะวัตถุดิบจะเยอะหน่อยนะคะแกงทางเหนือ นะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีหมูสามชั้นนะคะมีหมูสามชั้นมีหอมแดง ประมาณ3หัวนะคะแล้วก็กระเทียมพริกแห้งกะปิ1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ข่า ตะไคร้ แล้วก็รากผักชีแล้วก็ใส่ผัก เนี่ยต้นผักกาดขาวนะคะท่านผู้ชมแกงแล้วมันจะนุ่มเข้าน้ำเข้าเนื้อดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีเครื่องปรุงรสชาติก็จะมีน้ำปลา แล้วก็จะมี น้ำปลาร้าเกลือนิดหน่อยผงชูรสนิดหน่อยใครไม่ใส่ก็แล้วแต่นะคะแล้วก็จะมีน้ำมันเอาไปผัดก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกอย่างเดี๋ยวแม่จะต้องโขลกก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่พาไปโขลกเลยค่ะ งั้นเราก็เอาเครื่องปรุงทุกอย่างมาโขลกรวมกันนะคะท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้นะคะก็โอเคแหลกแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็โอเคไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปตั้งกระทะก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะนะคะท่านผู้ชม แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอาพริกลงไป เจียวไปคั่วให้หอมค่ะ นั้นเราก็มาเจียวกระเทียมค่ะท่านผู้ชม เจียวกระเทียมให้หอมนะคะท่านผู้ชมคะ เจียวให้หอม งั้นเราก็ใส่พริกลงไปค่ะที่โขลกไว้ เอาไปเจียวกันนะคะท่านผู้ชม ผัดเอาไปผัดกันนะกระเทียมค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะท่านผู้ชม เครื่องสมุนไพรล้วนๆค่ะท่านผู้ชมคะ ก็จะหอม แล้วก็น้ำล้างครกเราอย่าทิ้งนะคะท่านผู้ชม เจียวให้หอมก่อนเดี๋ยวเราจะใส่น้ำข้นครกลงไป แล้วเอาหมูมาผัด หยิบหมูมา จากนั้นเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็รวน กับพริกแกงให้หอม ที่เราตำนะคะสมุนไพร ใส่พริกแห้งลงไปแล้วเรารวนไปค่ะ ผัดหรือเรียกว่าผัดนะคะผัดกับพริกแกงให้หมู มันหดตัวก่อนให้หมูตึงๆนะคะเนื้อหมูเขาก็จะตึงๆหน่อยๆเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเกงเหนือนะคะแกงทางเหนือนะคะ พอเนื้อตึงแล้วจากนั้นเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะท่านผู้ชม ใส่น้ำล้างครกลงไป ขอให้ท่วมหมูนะคะ ขอให้ท่วมหมู ใส่น้ำล้างครกลงไป เติมน้ำนิดนึง ประมาณนี้แล้วเราก็ ใส่ลงไปอีกนิดนึง ให้ท่วมเนื้อหมูนะคะท่านผู้ชม ก็จะหอมสมุนไพรค่ะท่านผู้ชมจากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อย ค่ะ1ช้อนชาหรือ1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะท่านผู้ชม จากนั้นก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชม นิดนึง ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยเพราะว่ากะปิก็เค็มแล้วนะคะ ใส่นิดหน่อย แล้วก็ใส่ เกลือลงไปนิดหน่อยมันจะเค็มเยอะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยปลายช้อนค่ะ เราก็ชิมรสชาตินะคะ ท่านผู้ชม หอมไหมคะอยากจะให้ได้กลิ่นเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ ไม่ต้องน้ำเยอะ ไม่ต้องน้ำเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ขออนุญาตชิม รสชาติก่อนนะคะ ให้เป็นแกงทางเหนือนะคะ โอเคอยู่นะเนี่ยอร่อยอร่อย อร่อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะท่านผู้ชม ใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราจะใส่ผักแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะผักกาดทางขาวอย่างเงี้ยค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เทลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผัด ผักกาดเขาจะสุกง่ายค่ะท่านผู้ชมค่ะใครชอบกรอบก็เอาขึ้นนะผัดแล้วก็เอาขึ้นเลย เอาไปแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะท่านผู้ชมค่ะแกงแบบน้ำขลุกขลิก ไม่ได้น้ำท่วมเจิ่งนะคะแกงแบบน้ำขลุกขลิกค่ะ ก็จะอร่อย แกงเหนือนะคะ ผักนี่จะสุกเร็วค่ะท่านผู้ชม รสชาติก็โอเคแล้วค่ะ แม่ก็จะดับไฟ ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมแกงเหนือของเรานะคะเดี๋ยวคุณแม่ตักใส่ถ้วยค่ะ แกงเหนือนะคะท่านผู้ชมค่ะแกงเหนือของคุณแม่นะคะแกงผักกาดขาวใส่หมูสามชั้นค่ะหรือเรียกว่าแกงเหนือนะคะเครื่องแกงโขลกเองหอมสมุนไพรเข้มข้นค่ะรสชาติเข้มข้นอร่อยแน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะสูตรนี้อร่อยแน่ค่ะการันตีได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีส่วนผสมคุณแม่ก็บอกไปแล้วตั้งแต่แรกนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าหากว่าใครชอบในสูตรนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always Lost, there's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.